สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
เคโนนำเสนอให้ท่านได้รับชมกับบ้านน็อกดาวน์พร้อมที่ดินนะคะ แปลงนี้นะคะ เนื้อที่ขนาด หนึ่งไร่ค่ะทุกท่าน มีไฟฟ้าถึงหน้าแปลงนะคะ และล้อมรั้วเป็นที่เรียบร้อยเลยค่ะ เหมาะสำหรับท่านที่รักธรรมชาตินะคะ ต้องการความเป็นส่วนตัวค่ะ แปลงนี้เลยนะคะ ตัวบ้านหลังนี้นะคะ มี หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ แถมแอร์ หนึ่ง เครื่อง มีเครื่องทำน้ำอุ่น มีห้องครัวแยก หนึ่ง ห้อง มีโรงจอดรถ มีถังน้ำ สองพัน ลิตรด้วยนะคะ ราคาเพียง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ อยู่แบบแนวสไตล์บ้านสวนนะคะ น้ำไม่ท่วมค่ะทุกท่าน สามารถหิ้วกระเป๋าเข้าพักได้เลยนะคะ อยู่อาศัยได้สบายค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองหญ้าไซ อำเภอหนองหญ้าไซ จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ฟรีถมดิน ฟรีล้อมรั้ว ฟรีปลูกต้นไม้รอบแปลง และวางระบบน้ำรดน้ำต้นไม้รอบแปลงด้วยเช่นกันนะคะ ด้านหน้าแปลงค่ะเป็นถนนคอนกรีตนะคะ เข้าออกสะดวกค่ะ เดินทางสะดวก บรรยากาศร่มรื่นเป็นธรรมชาตินะคะ แต่ต้นไม้ก็ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ค่ะทุกท่าน กำลังพอดีเลยทีเดียวนะคะ ท่านใดที่สนใจค่ะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมและนัดชมพื้นที่นะคะ ท่านสามารถติดต่อได้ทุกวัน ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะ แอดมินได้ใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์โทรให้ท่านเรียบร้อยนะคะ เพื่อจะได้สะดวกต่อการติดต่อ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ